สบายดีทุกคนวันี้มาอยู่กับซองอนุชแนลืัอนี้เขาก็จะมาสอนแต่งห้อจากแอปมากันเลยเนาะเบื่องกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้เนาะหลังจากที่เขาเข้าแอปมาแล้วเขาก็กดเข้าหูบที่เราจะแต่งเลยเนาะเขาก็กดเข้าแสงแสงก็เพิ่มขึ้นประมาณสาวเนาะ คอนทาตก็จะเอาลงประมาณ10บไฮไลท์นี้ลบจำเลยเอาลงจำเลยเงานี้เพิ่มขึ้นประมาณ40่สเนาะสีสทีขาวนี้เอาลงจำเลยจำเลยที่ดำนี้เอาขึ้นประมาณ1 5บห้าสหกนหภามเนาะเพิ่มขึ้นน้อยนึง ต็มสีนี้เพิ่มขึ้นประมาณแปดความสดนี้สาวเนาะความอิ่มนี้เอาขึ้นน้อยนึงสำหรับสีสีแดงนี้ความสดนี้เอาขึ้นประมาณสามสิบเนาะความสว่างนี้ประมาณสาวเศษส,สีลบลงน้อยนึงเนาะความอิ่มของสีส้มเนาะก็เอาลงสาวความสว่างนี้ก็เอาขึ้นสาว เศษสีนี่เอาลงสองสำหรับสีเหลืองนีความอิ่มนี่เอาลงลอยเลยเนาะลบลอยเลยความสว่างนี่เอาลงก็ได้เอาขึ้นก็นได้เนาะเอาลงประมาณสาวเนาะเศษสีนี่ถ้าเอาลงไปทางซ้ายนี่เป็นสีส้มเลยสีเขียวนี่กับความอิ่มลบลอยเลยเนาะความสว่างนี่เอาขึ้นก็นได้เอาลงก็ได้เนาะ อุลงนี้จะงามกว่าลบสองสามเนาะเซตนสีนี้อุลงไปหางสีเหลืองสีทะเลความอิ่มลบสิบแปดเซตนสี 4, ลบสองห้า 5, แสงสว่างเพิ่มขึ้นสีฟ้าความอิ่มของสีเพิ่มขึ้นเนาะประมาณสามสิบห้าเนาะความสว่างนี้ก็ประมาณสามสิบห้า เซตสีนี่เอาขึ้นประมาณ16เนาะชิม่วงนี้เซตสีเอาลงจําเลยเนาะลบร้อยความอิ่มนี่ประมาณส5ห้าความสว่างนี่เอาขึ้นสี่ปดที่บัวเนาะความอิ่มประมาณ1ิบเอ็ดเซตสีนี่ลบลงประมาณสามสิบหกความสว่างนี่เพิ่มขึ้นประมาณ67สความเบ่งพื้นผิวลบลงประมาณ10ความวมสัตเพิ่มขึ้นประมาณสา ลบมอขวน4เนาะอันนี้ไม่ยังก,กระบโบโหเนาะเอาลงแล้วมันมีขอบขอบของโหนีอยักดำดำเอาลงลายเลยเนาะดำดีทอไปกัจุดกึ่งกลางกะขึ้นประมาณเจ็และแฟตเทอร์นี้เอาลงสาวซเนาะความกลมนี้ ห้าสิบสองขั้นตอนสุดท้ายเนาะความขมสัดรัศมีนี้ให้มันเรลือ0 6นจุดหกสิบรกาเพิ่มจุดลบกวนนี้ขึ้นประมาณสิบสามจุดลบกวนนี้ช่วยให้หน้าเฮาเนียนเนาะงบที่ได้มาก็จะประมาณนี้เนาะบันทึกเลยต <c oughs> ่อไปเฮาก็จะมา ตั้งค่าโทนเนียนซื้อโทนไว้เพื่อเทนาหฮา,าสิแต่งหฮากะวางโทนใส่เลยโทนดำเข้มมีลหลายๆโทนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบอย่างเท่านี้เนาะให้มากะกดไลค์กดติดตามไว้เนาะถ้าบ่เข้าใจหรือมีอย่างถามก็คอมเมนต์ถามได้อย่งบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเนาะส่้างหฮาหากระ้างคลิปแรก ก็ขอขอบใจคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย